พี่อยู่หยานบรรลุขอบเขตบรรพบุรุษยุทธแล้ว เปลวเพลิงของนางจะไม่แข็งแกร่งได้ยังไง ไม่มีใครเหนือขอบเขตวิถีมังกรสามารถเข้าไปในสระเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ได้ ดังนั้นตอนนี้ข้าอยู่ยงคงกระพัน
เขาเป็นใครกัน เขาซ่อนความแข็งแกร่งเอาไว้ เมื่อเทียบกับเหลยเมี่ย ความเร็วของเขาก็น่าประทับใจไม่แพ้กัน
หลบ
งูหลามสีชาติ ความแข็งแกร่งของเจ้าเกินความคาดหมายของข้าจริงๆ แต่เจ้าคิดว่าเจ้าคนเดียวจะหยุดบุตรศักดิ์สิทธิ์ผู้นี้ได้งั้นเหรอ
พลังเปลวเพลิงของบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวเพิ่มขึ้นอีกแล้ว
พี่หวูหยาซือ พี่งูหลามสีชาดอยู่ในอันตรายหรือเปล่า
บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวใกล้จะบรรลุขอบเขตบรรพบุรุษยุทธแล้ว ถึงงูหลามสีชาติจะแข็งแกร่ง แต่ก็ไม่พอที่จะต่อสู้กับเขาซึ่งหน้า
ใครบอกว่าเขาอยู่คนเดียว พวกเราต้องร่วมมือกันแล้ว
ถูกต้อง บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวทะเยอทะยานมาก หากเราปล่อยให้เขาทำตามใจชอบ นิกายเทพปีศาจจะต้องโกลาหลแน่
ฆ่าพวกมัน
หยุดพวกมัน ครับ
ไสหัวไป
ให้ตายสิ พวกมันไม่ใช่คู่ปรับ ข้าต้องรีบแล้ว เจ้าบังคับให้ข้าทำแบบนี้เอง มังกรเพลิง ไป สำหรับเจ้าที่จะตายภายใต้กระบวนท่านี้ นับว่าเป็นเกียรติแล้ว
เกิดอะไรขึ้น ท้องฟ้าถูกปกคลุมไปด้วยเปลวเพลิง
เราเข้าไปใกล้ไม่ได้
นั่นคือการสำแดงพลังของบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัว มังกรฉีโบราณ กลิ่นอายแข็งแกร่งมาก มันกำลังกดพลังปีศาจของเรา งูหลามสีชาติอยู่ในอันตราย บุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัว เจ้าคิดว่ามีแค่เจ้าที่มีไพ่ตายงั้นหรอ
ฮะ นี่คือกลิ่นอายของมังกรเจียวเซียนปีกโลหิตโบราณ เขาได้หลอมรวมวิญญาณปีศาจของมังกรเจียวเซียนปีกโลหิตจริง
เป็นไปไม่ได้ เผ่าปีศาจของเราแตกต่างจากเผ่ามนุษย์ เว้นแต่ว่า
เขามีร่องรอยของสายเลือดมังกรเจียวเซียนปีกโลหิตในร่างกายของเขา มิฉะนั้นเขาคงไม่สามารถหลอมรวมวิญญาณปีศาจของมังกรเจียวเซียนปีกโลหิตได้
เป็นไปได้ไหมว่า บรรพบุรุษของงูหลามสีชาดเป็นที่รักของมังกรเจียวเซียนเปียกโลหิต
ชายคนนี้มีความลับกี่อย่างกัน
ว้าว เขามีสายเลือดของมังกรเจียวเซียนปีกโลหิตเหรอ เป็นไปได้ยังไง ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมเจ้าถึงได้หยิ่งนัก ก็เจ้ามีไพ่แบบนี้นี่เอง แต่เจ้าคิดว่าแค่นี้มันจะพอที่จะเอาชนะข้าได้งั้นเหรอ
งอกปีกงั้นเหรอ ปีกแห่งเปลวเพลิง สายเลือดกลับคืนสู่บรรพบุรุษงั้นเหรอ บุตรศักดิ์สิทธิ์หลีหัวถึงกับใช้วิชาลับนี่เลย
ดูเหมือนว่าเขาจะหมดหวังแล้วจริงๆ
ข้าก็มีปีกเหมือนกัน มาเลย บุตรศักดิ์สิทธิ์หลีหัว มาดูกันว่ามังกรปราณของเจ้า จะหยุดมังกรเซียนเจียวของข้าได้ไหม อะไรกัน เจ้าไม่รู้ตัวเหรอ บุตรศักดิ์สิทธิ์หลีหัว เจ้าแพ้แล้ว
ไม่นะ เจ้าทำได้ยังไง
ต่อไปตาข้าบ้าง
ในเมื่อเจ้ามันโง่เขลาขนาดนี้ เรามาตายไปด้วยกันเถอะ เปลวเพลิงเผาผลาญท้องฟ้า ค่ายกลระเบิด
แย่แล้ว เขาจะทำลายค่ายกลแล้ว วิ่ง
วิ่ง
วิ่ง ไม่นะ เราเหาะไม่ได้ เรากำลังตกลงไป
สระเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์กำลังดูดเราเข้าไป
ใต้เมืองเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์นี่ มีกลิ่นอายที่น่ากลัว ทำไมถึงมีรู ตั้งแต่เมื่อไหร่
น้องสาว ระวัง
สุยหลิง มันพังทลายแล้ว จับข้าไว้ นี่ จับข้าไว้อย่าปล่อยมือ
ที่นี่ที่ไหน
บุตรศักดิ์สิทธิ์หลีหัวทำลายค่ายกล ดูเหมือนว่ามันจะเปิดทางเข้าสู่สระเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์ มองไปรอบๆ เผื่อจะมีทางออก แรงดูดมันแรงขึ้น ไม่ใช่แรงดูดที่แรงขึ้น แต่พลังของเรากำลังอ่อนลง
ไม่จริง
ยิ่งเราเข้าใกล้ที่นี่ พลังของเราก็ยิ่งอ่อนลง มีแสง นั่นมัน
ที่นี่ที่ไหนกัน นี่ มือของเจ้าวางไว้ที่ไหนกันน่ะ
อะฮัม ขออภัย มันเป็นเหตุฉุกเฉิน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี
บรรพบุรุษพญาอสรพิษแดง ด้วยพลังและสายเลือดของท่าน ไม่มีทางที่ข้าจะไม่เคยได้ยินชื่อของท่านในนิกายเทพอสูร ใช่ อสรพิษแดง เจ้าเป็นศิษย์ของวิหารจิตวิญญาณเพลิงจริงๆหรอ ทำไมข้าถึงรู้สึกว่าเจ้าไม่เหมือนกับศิษย์คนอื่น
อ่า เป็นเรื่องปกติที่เจ้าจะไม่รู้จักข้า เพราะข้าเพิ่งกลับมาที่วิหารจิตวิญญาณเพลิง ก่อนหน้านั้น ข้าถูกส่งไปเฝ้าโลกใบเล็ก
ศิษย์ที่ถูกส่งไปโลกใบเล็กต่างไร้พรสวรรค์และไม่มีอนาคต เป็นไปไม่ได้ที่พวกเขาจะมีพลังเทียบเท่าท่าน
ตอนที่ข้าถูกส่งไปโลกใบเล็ก ข้าอยู่ในขอบเขตลิขิตสวรรค์ ต่อมา ข้าได้เรียนรู้เกี่ยวกับอักขระของมนุษย์ และวิชาค่ายกลในโลกใบเล็ก ข้ายังได้รับมรดกพิเศษบางอย่าง ทำให้ข้าทะลวงไปถึงระดับปัจจุบันโดยบังเอิญ
ไร้สาระ เจ้าหลอกคนอื่นได้ แต่เจ้าหลอกข้าไม่ได้ เจ้ารู้หรือไม่ว่าศิษย์ทุกคนของนิกายเทพอสูรที่ถูกส่งไปเฝ้าโลกใบเล็ก จะได้รับน้ำศักดิ์สิทธิ์ก่อนออกเดินทาง
โอ้ ข้าจำได้แล้ว หลังจากดื่มมัน ระดับการบ่มเพาะพลังของข้าเพิ่มขึ้นหลายขั้น
ภายนอก น้ำศักดิ์สิทธิ์นั้นมีไว้เพื่อช่วยเพิ่มพลัง แต่ในความเป็นจริง มันเป็นการปิดผนึกวิวัฒนาการของสายเลือดปีศาจในร่างกายเจ้า เพื่อไม่ให้เจ้าบ่มเพาะพลังได้มากขึ้นและแย่งชิงพลังของโลกใบเล็ก เว้นเสียแต่ว่าเจ้ากลับมาเพื่อรายงานหน้าที่ของเจ้า มิเช่นนั้นเจ้าจะทะลวงไปถึงขอบเขตวิถีมังกรได้อย่างไรในช่วงที่เฝ้าระวัง
ว้าว มีเรื่องแบบนี้ด้วยหรือ ให้ตายเถอะ ระดับของอสรพิษแดงต่ำเกินไป ข้าไม่มีข้อมูลของมันเลย
งั้นเจ้าเป็นใครกันแน่ ศิษย์ของนิกายเทพอสูรที่สามารถเอาชนะบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวได้ย่อมไม่ใช่คนไร้ชื่อ
จริงอยู่ที่ข้าไม่ใช่ศิษย์ธรรมดาของวิหารจิตวิญญาณเพลิง แต่ข้ามิได้มาด้วยเจตนาร้าย ดูนี่สิ
นี่มัน สายเลือดของแรคคูนโลหิตศักดิ์สิทธิ์ แรคคูนโลหิตศักดิ์สิทธิ์เหรอ อสรพิษแดง เจ้าเป็นพี่ชายของบูหยาจือเหรอ ไม่แปลกใจเลยที่เจ้าดูแลบูหยาจือและข้าอย่างดี
พระธิดาอี้ซิน ชุ่ยหลิง เชื่อหรือไม่ก็ตาม เป็นความจริงที่ข้าปกปิดตัวตนของข้าด้วยเหตุผลพิเศษบางอย่าง แต่ข้ามีความสัมพันธ์พิเศษกับแรคคูนโลหิตศักดิ์สิทธิ์ และข้าไม่ได้มีเจตนาร้ายต่อวิหารจิตวิญญาณวารี ทางนี้ ข้าเพียงแค่ไม่อาจทนเห็นบุตรศักดิ์สิทธิ์หลี่หัวทำเรื่องผิดพลาด
พี่อสรพิษแดง ท่านไม่จำเป็นต้องอธิบาย ข้าเชื่อท่าน เด็กสาวโง่เง่า นางเชื่อทุกอย่าง หากเจ้าไม่ได้มีเจตนาร้าย เหตุใดเจ้าจึงปกปิดตัวตน จุดประสงค์ของเจ้าคืออะไร
ข้ามีเหตุผลของข้าเอง หวังว่าเจ้าจะไม่ซักถามเรื่องนี้ต่อไป ข้ายินดีร่วมมือกับเจ้าเพื่อหาทางออก หากเจ้ามิไว้ใจข้า ข้าจะจากไปเพียงลำพัง
นี่ พี่อสรพิษแดง อย่าไปนะ พี่หญิงอี้ซิน ช่วยเรียกพี่อสรพิษแดงกลับมาเถอะ อย่าปล่อยให้เขาไปคนเดียว ช่วยหลิง เจ้าเป็นจิ้งจอกอสูรเก้าหาง เจ้าสามารถแยกแยะความจริงและบอกได้ว่าอะไรคือความดีความชั่ว บอกข้ามาสิ เจ้าเชื่อจริงๆหรือว่าเขาไม่มีอันตราย อ่า ข้ามั่นใจว่าพี่อสรพิษแดงไม่มีพิษภัย และท่านรู้หรือไม่ว่าเขาเคยช่วยพวกเรามาหลายครั้งแล้ว เอาล่ะ ตามเขาไปกันเถอะ ที่นี่มีพลังงานพิเศษของเปลวเพลิง ถ้าเราตามพญาอสรพิษแดงไป เราจะมีโอกาสรอดสูงขึ้นมาก พี่พญาอสรพิษแดง
ข้าไม่รู้ว่าสตรีศักดิ์สิทธิ์อยู่ซินคิดอะไรอยู่
พวกเรากลัวว่าเจ้าจะรับมือกับที่นี่เพียงลำพังไม่ไหว ก็เลยตามเจ้ามาดู
อย่างนั้นหรอกเหรอ เป็นข้าหรือเจ้าที่จะรับมือไม่ได้กันแน่
เอาเถอะ จะพูดอะไรก็พูดไป ถึงเจ้าจะไม่เปิดเผยตัวตน แต่ข้าก็ไว้ใจเจ้าได้ในตอนนี้ เพราะเจ้าช่วยชีวิตพวกเราไว้ แต่อย่าลืม ถ้าข้ารู้ว่าเจ้าคิดไม่ซื่อ ข้าจะไม่ไว้ชีวิตเด็ดขาด
ขอบคุณที่ไว้ใจ ข้าจะทำทุกวิถีทางเพื่อปกป้องพวกเจ้า และข้าไม่มีความสนใจอะไรในพวกเจ้าทั้งสองเลย
หรือว่าลางสังหรณ์ของสุยหลิงจะผิด พี่พญาอสรพิษแดง ข้ารู้ว่าท่านจะไม่ทำร้ายพวกเราแน่ มาหาทางออกกันเถอะ
ไปกันเถอะ ข้างหน้าก็อาจมีอันตรายอีก ต้องระวังตัวไว้
ไปกันเถอะ
ลมในถ้ำเหมือนจะมีกลิ่นแปลกๆ ข้าไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่อีก พวกเราไม่ได้อยู่ในสภาพสมบูรณ์ ต้องระวังให้ดี เจ้าต้องตามข้ามา ตามข้ามา ไม่ว่าไปที่ไหน ไปที่ไหนกับข้าปลอดภัยเสมอ ระวัง วิญญาณพวกนี้เผาผิวได้นะ อย่าไปแตะมัน ไปกันเถอะ ผ่านไปไม่นาน ยิ่งเดินมายิ่งร้อนขึ้นเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นทางออกหรือไม่ ข้างหน้าต้องมีอะไรแน่
มันคือ เสาศักดิ์สิทธิ์แห่งเปลวไฟ พี่พญาอสรพิษแดง ข้ารู้สึกได้ถึงอันตรายจากอักขระโบราณพวกนี้ เสาศักดิ์สิทธิ์นี่ช่างงดงามนัก ที่นี่คือที่ไหนกัน
ถ้าข้าคาดไม่ผิด ที่นี่คือสถานที่กำเนิดของสระเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์
สระเปลวเพลิงศักดิ์สิทธิ์คือสถานที่ลับระดับสูงของนิกายเทพอสูร และที่กำเนิดของมันจะมีอะไรอยู่กันแน่นะ หรือว่ามีสมบัติ
ข้าไม่แน่ใจว่าจะมีสมบัติหรือเปล่า แต่ข้าว่าพวกเราน่าจะติดค่ายกลบางอย่างเข้าแล้วล่ะ หืม ตอนที่ข้าเข้ามา พลังปีศาจในร่างกายข้าถูกกดเอาไว้มากกว่าเดิมอีก
ที่นี่กำลังดูดกลืนพลังชีวิตของพวกเรา ถ้ามันเป็นแบบนี้ต่อไป พวกเราจะถูกดูดจนหมดในไม่ช้า พญาอสรพิษแดง เจ้ามีวิธีรับมือไหม
พลังของอักขระพวกนี้น่าจะเป็น จักรพรรดิขงหมิง อักขระบนเสาโทเทมนี้ซับซ้อนมาก ถ้าทำลายด้วยพลังอย่างเดียวจะยิ่งนำภัยร้ายแรงมาแทน ข้าคิดว่าวิธีเดียวคือใช้พลังวิญญาณปีศาจที่แข็งแกร่ง เติมเข้าไปในโทเทมเพื่อพลิกกลับพลังของค่ายกล
แต่พลังปีศาจของเราถูกปิดผนึกเกือบหมดแล้ว จะใช้พลังแบบนั้นได้ยังไงในสภาพตอนนี้
ข้ามีวิธี
ภาพวาดหมื่นลี้ แม่น้ำและขุนเขา สมบัติแบบนี้เจ้าไปได้มายังไง
ข้าจะใช้มันพลิกกับค่ายกลโดยฉีดพลังปีศาจเข้าไป แต่พลังของค่ายกลนี้มันรุนแรงมาก ข้าไม่อาจรับประกันว่าจะสำเร็จ ข้าอาจถูกค่ายกลโจมตีก็ได้ ถ้ามีอะไรผิดพลาด พวกเจ้าก็ต้องอยู่ห่างจากข้าไว้
ฮึ อย่ามองโลกในแง่ร้ายไปหน่อยเลย เราเป็นพวกเดียวกัน ข้าจะไม่ทิ้งเจ้าหรอก พี่พญาอสรพิษแดง เราจะไม่ทิ้งพี่แน่ พี่ต้องทำได้
พวกเดียวกันงั้นเหรอ ข้าช่วยเจ้าพบอู่หยาซือ เอาล่ะ ถ้าอย่างนั้นเรามาช่วยกันเถอะ
อุณหภูมิลดลงอย่างรวดเร็ว ได้ผลจริงๆด้วย
แรงสะท้อนมันรุนแรงมาก
พญาอสรพิษแดง
ข้าไม่เป็นไร ดำเนินต่อไปเถอะ
ข้าจะมอบพลังที่เหลือทั้งหมดให้เจ้า
ไม่ไหวหรอก พลังของค่ายกลนี่มันรุนแรงเกินไป พลังปีศาจของเจ้าเข้าไปไม่ถึงแน่นอน
เราจะยืนมองดูเฉยๆแล้วปล่อยให้เจ้าโดนสะท้อนพลังกลับมาหรือไง
เชื่อข้าเถอะ
ความรู้สึกกดดัน หายไปแล้ว สำเร็จเหรอ เป็นอะไรไหม
ไม่เป็นไร แค่รู้สึกเหนื่อยนิดหน่อย
งั้นก็ดีแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าซากปรักหักพังนี้จะอันตรายกว่าที่คิดนะ
พักพอแล้ว ไปกันเถอะ รอยแยกนี่คือทางออกเดียว
โอ้
ทำไมเจ้าถึงหยุดล่ะ
ข้ารู้สึกได้ถึงการมีอยู่ของพลังที่แข็งแกร่งมาก เป็นนางแน่ๆ สัมผัสเทพของประมุขนิกาย
ประมุขของนิกายเทพอสูรเหรอ ประมุขนิกายเทพอสูร มูเย่ เป็นผู้แข็งแกร่งที่ร่ำลือว่าสามารถแปลงร่างได้เป็นล้านล้านคน ร่องรอยของนางเลือนลางจนแทบจะมีแค่ไม่กี่บุตรสตรีศักดิ์สิทธิ์เท่านั้นที่สามารถสัมผัสพลังของนางได้ และสตรีศักดิ์สิทธิ์อี้ซินก็คือหนึ่งในนั้น
ทำไมพลังของนางถึงปรากฏอยู่ที่นี่ได้ล่ะ
ยังไงก็เถอะ ไปดูกันดีกว่า บางทีประมุขอาจจะช่วยเราได้
อืม ยิ่งเดินยิ่งแปลกประหลาดขึ้นเรื่อยๆ พี่พญาอสรพิษแดง ที่นี่มันน่ากลัวชะมัดเลย
วิธีการสมัครสมาชิกบนสมาร์ทโฟน ให้เปิดไปที่เว็บเบราว์เซอร์ แล้วกดไปที่จุดไข่ปลาที่มี สาม จุด จากนั้นเลือกเว็บไซต์เวอร์ชันเดสก์ท็อป แล้วเข้าไปที่ YouTube ค้นหาช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิก หรือเข้าไปที่คลิปใดก็ได้ของช่องอ่านมังงะ จะมีให้สมัครสมาชิกเช่นกัน ขอบคุณที่เป็นกำลังใจและสนับสนุนช่องของเราครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ